เมื่อกี้บ้านโดนแพงยับเลยเว้ย
ก่อนจะไลฟ์เหรอครับ
ไม่ใช่ก่อนไลฟ์ดิตอนไลฟ์เลยโดนแพงยับเลย
<laughs>
ฟักทองเนี่ยดูแถวบนเนี่ย
โอ้
เฮ้ย แนะนำหน่อยสิว่าตรงไหนมีตรงไหนแล้วบ้าง
อะไรเหรอฮะ
ของบ้านเราอ่ะนายขึ้นมา
อ๋อ
แล้วนายพาฉันทัวร์ที
ได้ ตอนนี้บ้านเราเอ้าก็ยังไม่ได้มีเยอะก็มีถ้าส่วนใหญ่ก็มีแค่แปลงผักแหละก็จะมีตรงนี้ใช่ แล้วก็มีบ้าน หยก
ไอ
ก็อยู่ตรงนี้
หยกเพิ่งมาเติมรั้วตรงนี้นี่หว่าเพิ่งเคยเห็น
เรียนบ้านหยก ใช่ แล้วก็ มีเหมือนฟาร์มวัวเล็กๆมั้งของหยกใช่
ย้ายมาปะ
แล้วก็ ใช่ย้ายเพราะว่าตอนแรกมันขวางทางเดิน
อ๋อเหรออ๋อเออเข้าใจละ
ใช่ แล้วก็มีแปลงผักที่ผมทำกับหยกใช่แต่นี้น่าจะย้ายไปอีกตรงแปลงหนึ่งเพราะว่าเพิ่งทำอันนี้เป็นโกดังเล็กๆเดี๋ยวผมจะทำเพิ่มด้วยเพราะว่ามันไม่พออยู่แล้วแหละ
โกดังเล็กไปนะตอนพี่เข้ามาแวะดูมันมีแค่3ช่องแล้วมันเดินเข้าได้แค่แถวเดียวพี่ก็เศร้าๆเดินเบียดเข้าไปอ๋อแล้วก็ข้างหลังนี้พี่วางไอ้
ใช่ <laughs>
composter เอาไว้กับกล่อง เมล็ดมันเยอะก็เลยเอาเมล็ดไป ไอ้นี่ให้หมดเลย
ใช่
โอ้
เมล็ดเยอะมากจริงๆนี่มีแปลงตรงนี้ด้วยแต่ยังไม่เสร็จเดี๋ยวผมจะทำเพิ่ม
คือทีแรกอะ พี่มันเล็งๆแถวนี้ว่าจะทำบ้านแต่เห็นคนติดป้ายก็เลยแบบโอเคไม่ทำ
อ๋อ โอ้โหอ๋อพี่ไม่บอกผมก่อนนะโอ้โหจะได้ทำตรงอื่นก็ได้
ไม่ทันละไม่
ใช่
แล้วก็ข้างบนก็เป็นบ้านนายใช่ไหม
ใช่แล้วก็บ้านผมเพิ่งทำเสร็จเอาจริงก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าเสร็จหรือเปล่าอาจจะได้แต่งเพิ่มเติมถ้ามันแต่งได้อะนะ ข้างบน พี่มีแผนจะทำอะไรอีกไหมล่ะแบบไปจองที่ได้ก่อนได้เลยนะเพราะผมจะได้รู้
น่าจะลงใต้ดินของพี่น่าจะทำอะไรที่มันลงใต้ดินเยอะๆไม่อยากจะทำบนดินเพราะว่ามันจะไม่สวย
อ๋อ
น่า แต่อาจจะตกแต่งบ้านให้มีที่เก็บน่าจะมีบ้านอีกหลังหนึ่งที่ไว้เก็บของอะไรอย่างเงี้ย
อะ ฮะฮะ
ไปดูนี่กันไหม ไปดูในเมืองกันไหม
ได้
อันนี้ไอ้ตกปลาอันนี้ไว้สำหรับใช้มอสตกปลาเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ ใช่ฮะ พี่เอาของในกล่องได้เลยนะ
กล่องนั้นกล่องกลางของพวกเราอยู่แล้วนี่ ค่อยเดินทางไปในเมืองปะ
ทางนี้โอ้ยมีคนวางรางรถไฟด้วย เพิ่งเห็น
อันนี้คือเรา ยาวไปเลยตรงนู้นเลยใช่ไหมเนี่ยอันนี้คือ
ใช่ ตรงไปเลย ระวัง
หุย พิกลินปะ
ใช่ฮะ
ซัดให้พี่หน่อยพี่ไม่มีของเลย
อะ พี่พี่ถอยมาพี่ถอยมา โอเค
โอเค
เอ้ามันแหลกอะ
นิดเดียวไม่เป็นไรหรอก
อันนี้เหมือนไมนนท์จะทำปะเห็น พี่แม็กบอกล็อบบี้นะแต่แบบมันเตี้ยไปหน่อยนิดนึง
แอบเตี้ยนะ ไม่แน่ใจว่าขึ้นไปแล้วมันเป็น bedrock หรือเปล่าก็เลยไม่สวย ก็เลยทำมาขนาดนี้ อ๋อนี่เราอยู่
พี่โมมีคนเรียก
ทางไหน เราอยู่ทาง west
เราอยู่ทางนี้ใช่ เราอยู่ที่ตรงข้ามบ้านพี่แม็กอะพี่แม็กจะอยู่ฝั่งอีส
โอเคเราเข้า portal กันดีกว่า โอ้ว้าว อันนี้คืออะไรเนี่ย
อ่ะพี่ได้เปิดแชทปะ
ไม่ได้เปิดแชทเมื่อกี้
พี่ชินนท์บอกว่าถ้าเหล็กหมดมาหยิบที่บ้านพี่ชินนท์ได้ที่หมู่บ้านพี่ชินนท์
ได้ ทำไมมันถึงมี acacia button hardcore ไรชัว
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
อันนี้มันคืออะไรเนี่ย แล้ว shopping zone มันอยู่ตรงไหนอะ ตรงนี้ spawn นี่ใช่ไหม
ผม ใช่ตอนนี้ spawn น่าจะด้านล่างแหละพี่แต่แบบมันยังไม่รู้เลยว่าเขตไหนมันเป็นของ อันเนี้ยถ้าตาม roleplay พี่ไปดูหมู่บ้านคนอื่นยังอ่ะ
ยังเลย เดี๋ยวไว้
ไปดูไหมล่ะ อ๋อ
ก็ได้นะแนะนำหน่อยสิพาไปดูหมู่บ้านไหนดี
อ้าว ได้ได้ ผมอะ
ทางไหนอ่ะ
ทางนี้ทางนี้ ทางอีท
ไปทำอะไรไปบอกไปบ่อย
ว่าผมไปเอาของแล้วก็ มันใช่ไปเอาของใช่ แบบพวกพืชผักอะไรเงี้ย เพราะว่าซารุแบบเก็บพืชผักไว้เยอะมาก เป็นแปลงผักนี้เลยเหรอ
ไกลขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ใช่เหรอวะใช่ป่ะพี่แม็กเหรอเดี๋ยว
มันมีทางไปอยู่นะ
เราไปดูก่อน อ๋อใช่ใช่ใช่
อลังการอยู่นะ
เห็นพี่จ๊อบแกบอกว่าแกจะทำประตู Nether ธีมแบบเหมือนเป็นดาบอะปักลงมาลงมาในนรกแล้วที่หมู่บ้านแกเหมือนจะเป็นตัวสันดาบหรือสักอย่างนั่นแหละ ใช่
อ๋อ
มันเป็นธีมพี่จ๊อบก็จะทำ คนที่ชื่อวันเทิร์นคิวอะพี่ใช่
โคตรเท่
ใช่
ลองดูว่าบ้านคนอื่นเขาทำอะไรแล้ว อันไหนที่เขายังไม่ได้ทำบ้างเดี๋ยวเราไปทำ
เออ นี่ไงจริงด้วยเป็นแบบเหมือนเป็นดาบปักลงไปในนรกปะ
อ๋อเออเข้าใจละ เหมือนไปโผล่อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นปลายดาบอะไรประมาณนั้น่
ใช
อันนี้อะไรเนี่ยก็เป็นฟาร์มผักใช่ไหมข้างบน
ใช่หมู่บ้านของพ่อพี่แม็ก แบบ
ฟาร์มแกะอัตโนมัติ
เหมือนจะแหลกเพราะหมู่บ้านนี้แหละผมว่า มันมีเหวด้วยอะพี่แบบมันเป็นเหวแบบโคตรโคตรกว้างอะแล้วเหมือนมอนน่าจะเกิดอยู่เยอะอยู่
กำ
ผมเดาไว้ ใช่เพราะว่าทุกครั้งแบบเวลาแบบคนน้อยๆใช่ป่ะตอนกลางคืนแล้วบางทีซาลูเข้ามาเงี้ยแบบ TPS drop เลย
<laughs> เหลือ7หรือ 8มีหินอ๋อนี่ไงเหวเนี่ยนะ
ใช่ ใช่พี่ความจริงมันกว้างมากแต่เขาน่าจะปิด
โอ้โหเหมือนฟาร์มมันสักอย่างหนึ่ง ฟาร์ม creeper แน่เลยดูทรงแล้ว
โอ้เขาขยันกันจัง
มันจะทำทุกอย่างเลยเนี่ยเราไม่ต้องทำอะไรแล้วล่ะ
<laughs>
เราตกแต่งสวยๆเราทำบ้านสวยๆของเราพอ หรือว่านี้คือบ้าน
เน้นสวย
ไม่ฝั่งนั้นแล้วมันฝั่งนั้นมันของบ้านใครกัน
อันนั้นเป็นฟาร์มตกปลาพี่ที่ตกปลา
อ๋อ เข้าใจว่าอันนี้น่าจะเป็นฟาร์ม creeper หาทางลงไม่เจอ
แล้วผมว่าจะทำฟาร์มสเกลอยู่อะ แต่ว่าผมทำไม่เป็น เพราะผมไปเจอ
ฟาร์ม
dungeon ใหม่มาแล้วมันมี spawner skele สองอันติดกันเลย
พี่ทำให้ปะล่ะ
ได้เหรอได้เดี๋ยวผมพาไปดูจุด
จด พิกัดไว้ปะ
ไม่มันผมทำทางไปไว้ละมัน
หน้าแรกขนาดนี้
ไม่ไกลมากเพราะว่าในเทคนิค
ใครวะ
กูดูไม่เข้าใจกูงง
งงอะไรคุณงงอะไรกัน
ที่เขาน่าจะ AFK พี่
กูไม่เข้าใจกูงง
AFK ตกปลา
กูไม่เข้าใจกูงง
พี่จ๊อบอยู่ไหม
นั่งตกปลาอ๋อหมู่บ้านนี้ชอบนั่งตกปลากันอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็
ใช่
ใช้มอด AFK โอ้โหปลาโอ้โห
พี่
ตกทั้งคืน
ใช่ของเยอะมาก
ตกทั้งคืนเลยอ่ะ
พี่แกนะพี่แกเขียนโค้ดแล้วก็แบบตกไปด้วย
เอ้ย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 
แกอยู่ไหมเนี่ย
เอ้ย
ไม่รู้ตัว รู้แล้วเราทำอะไรดีเราเอา ขออันมาไปดีกว่า
เดี๋ยวผมก็หาว่าโกง
เราแทงเขากลับเหรอ
นะ
<laughs>
มันยังไม่ได้แพ้งอะไรพี่เลย
อย่าว่าเพชรนะ
คำถามคือจะแพ้งอะไรมันดี เขาจะมองมาแล้วจะเห็นวิวนี้ถูกต้องไหม
ใช่
เราควรจะ สร้างอะไรที่เขาเห็นแล้วเขาจะต้องตกใจ
โอ้โห
มีบล็อกอะไรบ้างวะหนุ่ม
สรเพชรพองพัด
ผมไม่มีเลยดิ
ไม่มีบล็อกติดตัวเลยเหรอ
ไม่มีแต่อาวุธอะพี่
ครับ
ขุดไม้แถวนี้ได้นะ
เราจะวาดอะไรให้เขาตกใจ สร้าง สร้างอะไรดีสร้าง รูปปลาไหม
โอ้โห อุ้ย ระวัง
ใช่ ตัวน้อย มีไหมมีบล็อกอะไรแถวๆนี้ไหม
มันมีไม้อยู่นะพี่ นู่นป่านู่น
ไม้น้อยจังอยู่
ไม่ไม่พี่ฝั่งนู้นฝั่งนู้น แต่ผมไม่รู้เขาจะให้เราขุด
เออแต่มันเป็นไม้จากมอสเนาะ ไม้ ไม่อยากตัดต้นไม้แบบนี้เลยอะ เสียดาย คิดเร็วคิดเร็วเราจะสร้างรูปอะไรให้เขา
รูป รูปเขียนว่าพี่ทูมาเยี่ยม
เอ้ยมีโอ้โหตรงนี้ดอกไม้สวยมากเลยฮะ
ใช่ ไบโอมใหม่ของมอด
คิดซิคิดซิ คิดซิเราจะทำอะไร
อ๋อ โอ้โห
ทำเป็นรูปตรีศูล โพไซดอน แล้วเดี๋ยวก็ติดป้ายเอาไว้ข้างหน้าเขาบอก เทพเจ้าโพไซดอนพิโรธที่ตกปลาเยอะเกิน
โอ้โห
นายอยู่ไกลฉันไม่ได้ค่อยได้ยินเสียงนายเลย
แป๊บพี่ผมกำลังไปโอ้ยซอมบี้
เหมือนมีคนนอนนะเอ้นี่ไงเช้าแล้ว รู้ละรู้ละรู้ละแล้วก็ทำเป็นแบบ โพไซดอนกำหมัดไว้ ได้ไหม
โอ้โห
เราจะมีของพอไหม
อืม
ได้ไหม
ได้เวลาเลยวะ
นี่นี่อย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้
พี่อ๋อทำเหมือนเป็นโพไซดอนถือเหรอพี่
เออโพไซดอนสามมิติขี้ก้างอ่ะ
ถือไทเดนนะ <laughs> อย่างวะ
จะทำยังไงกำลังนึกอยู่ โพไซดอนสามมิติขี้ก้างฮึบฮึบ นายต้องลงมาจากตรงนั้นก่อนไอ้ข้างบนน่ะข้างบนนายทำไอ้นั่นเลยก็ได้ ข้าง
อะไรฮะ
บนนายทำเป็นสามง่าม
ฮะ
อันเนี้ย
ชาติไหนชาติไหนกูจะได้กลับมาเล่น
อ่ะ อันนี้อันนี้ไม่ใช่สามง่ามหรอ
อันสีส้มเป็นสามง่ามแล้วเดี๋ยวตัวสีดำพี่จะทำเป็น
เอ้า
พี่จะทำสีดำ
โอเคได้
กูกลายเป็นไก่
เป็นไอ
<laughs> เข้าไปกลายเป็นไก่ <laughs> สไลด์ยิงได้ไหม
เดี๋ยวนะผมบอกไม่พอ
มันหัวเราะอะไรของมันวะ
นั่นแหละ นั่นแหละเลยเหมือนที่กูไม่เล่นไงเหี้ย
เฮ้ยเขาไม่ได้เราจริงเหรอสิเขาหรือเขาปิดเสียงเกมวะพี่
เล่นเลยเครียดที่ไหน
สงสัยจะปิดเสียงเกม เราเอา มี
ไอ้จอแฟดไอ้จอแฟดไปอ้าตากู
อย่าบอกว่าเล่นวาโลแรนต์ขณะที่เล่นไมค์ครับ สงสัย
<laughs>
หน้าที่ support
นี่เราพี่เอาโต๊ะคราฟมาให้หนึ่งอันแล้วเดี๋ยวนายไอ้สามงามอ่ะลองดูซิว่าจะทำยังไงได้บ้าง ส่วนพี่จะพยายามทำเทพเจ้าโพไซดอน จะสำเร็จไหมเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมบล็อกครับผมไม่มีบล็อกอะไรเลยตอนนั้นแบบนึงนะ
ไม่มีเลยมีแต่ไม้ปะ
ใช่พี่ได้ไปตัดมา
จำ ขุดแถวนี้แหละ
อ่า
มีแค่ไหนก็ทำแค่นั้น
เออ แต่พี่ได้แค่นี้แหละสามงาม
มีบันไดไหม เฮ้ย แปลกๆอยู่แต่ก็พอได้
<laughs>
ชุบชุบชุบ พี่จะทำแบบหน้าเขาโผล่หน้าโผล่มาจากในน้ำอะไรเงี้ยแล้วมีหนวดได้ไหม
โอ้โห
แล้วเดี๋ยวมีทำลูกตา คิดว่าน่าจะต้องใช้แต่ เพื่อที่จะทำมงกุฎ
อ่ะ
ครับ นี่
หรือผมควรทำสามงามให้มันสูงกว่านี้อีกดี ให้ผมทำสูงกว่านี้อีกดีปะ สามงาม
พี่มองว่ามันสามงามตรงกลางต้องยาวที่สุดปะและก็เอาไม้
เอาเหรอ
ไปทำสแตร์เอาไม้ไปทำสแตร์
อ๋อ
ลองดู
เดี๋ยวนะ โอ้บล็อกหล่น
ของก็มีน้อยน้อย มา
ใช่
ไม่ได้ตั้งใจมาทำอย่างนี้ แต่ในเมื่อมันมาแล้ว
เออเอาให้สุด
เอาให้สุด
อืมยาวยาวพอป่ะพี่ เออ
ได้อยู่นะ เอ้ยเอาไม้สีส้มทำไม่เอาให้มันสั้นกว่านี้ให้มันสั้นกว่านี้นิดนึงอ่ะเอาไอ้สองข้างออกแล้วเดี๋ยวขอไม้สีส้มทำสแตน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอะไรนะพี่เอาให้มันสั้นกว่านี้นิดนึงเหรอตรงกลาง
ไม่ไอ้ซ้ายขวาซ้ายขวาไอ้ที่ไอ้นั่นน่ะแล้วเดี๋ยวขอไม้สีส้มมาทำสแตน
เดี๋ยวนะ
โยนมาให้พี่5 อัน
1 2 3 4 5
ขอบคุณครับ นี่ฉันจะเอาไปทำมงกุฎ
โอ้ไม้ไม่พอ
นี่คือมงกุฎโพไซดอน นี่คือจมูกของเขา
อ๋อ โอเค
และนี่ข้างล่างนี่คือหนวด
โอ้โห
เราจะทำดีเทลเยอะไปไหน
<laughs>
ว้าย ขอยืนหน่อยเถอะ
ก็ อ้าว
โอ้
บอกไม่พอ เออ
แปะข้างหลัง นี่ เป็นยังไงล่ะ
<laughs>
เป็นยังไงล่ะ ได้ยินเสียงคนกรี๊ดไหม
ฮะ เออตกใจ
นั่นแม่โบเอง
อ๋อโอเคครับ
นี่
กินนิ่มๆเลย
กินนิ่มๆเลย
กินนิ่ม <laughs>
ไม่รู้ว่าเขากำลังโดนอะไรอยู่
กินนิ่มเวลา
Surprise motherfucker
เออ
Surprise surprise surprise
<laughs> พี่โด ตามเขามาแล้ว
เขามาแล้ว
เขามาแล้ว
สวัสดีนะพ่อดุม
หนึ่ง
สวัสดีนะนายจ๊อบ
<laughs> เอาพี่จอบสวัสดี
ขอยังไม่ได้เปิดใช่ไหม
เออนั่นดิ
เดี๋ยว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 
<laughs>
เดี๋ยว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 
<laughs>
เดี๋ยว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 แปลกๆอยู่นะ
กินนิ่มเวลา
กินนิ่ม surprise motherfucker
ไอไอเรา ไอเรารู้สึกเมื่อกี้ก็ต้องทำการบ้านแหละที่คุณรู้สึกขนลุกแปลกๆก็เลยเข้ามาดู
คนลุกกัน
Minecraft แบบนี้ ดูดี สึกเหมือน spider sense เข้าสิง รู้สึกเหมือนลางไม่ดีเกิดขึ้นแปลกๆอะไรเนี่ย ตัวอะไรเนี่ยพี่
เทพเจ้าโพไซดอนไงกำลังโกรธแค้นที่นายตกปลาอยู่นาน
ตัวเหี้ยเนี่ยพี่ ตัวเหี้ยเลยเนี่ย โอ้
โคตรจะเท
ย่
ฉันบอกเลยนะจริงๆ
โอ้
ถ้านายยังอยู่นานกว่านี้ฉันจะเอาหินพวกนี้มาตกแต่ง <laughs> เพิ่มเติมอีก
โอ้ โอ้ย
ป่ะ
อะไรเนี่ย
เต้ เราถอยกันดีกว่า
เดี๋ยว เดี๋ยวขุดก่อน
อะไรไปแล้วเต้ลาก่อนไปเต้กันดีเร็วเต้
โอ้
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ และถ้าอยากดูต่อแล้วก็คลิปใหม่กดทางด้านซ้าย ส่วน playlist กดทางด้านขวาเลย แล้วก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ